อ๋อสวัสดีพี่น้องทั้งหลายค่ะเนาะ อ่าสวัสดีครับวันนี้เป็นวันออกพรรษา อ่าก็จะมีการตักบาตรเทโวนะครับของพี่น้องชาวไทยลื้อ อ่าวันนี้เป็นวันออกวาสาเนาะเป็นวันที่ตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นประเวณีฮิตกองที่ได้ยึดถือกันมาอย่างหึงยาวนานเนาะ หลังจากที่โจกันมาใส่ขันศีลขันปอนขันศีลขันสุมาให้แล้วก็ ครูบา แล้วก็เจ้าสิทธิเขาเจ้าภิกขุสังฆาสามเณรเขาเจ้าได้โจกัน หอบบาตรแล้วก็ออกไปบิณฑบาตที่ในบ้านเนาะหมู่บ้านของเฮา หมู่บ้านที่นี่เป็นหมู่บ้านไต้ลือเนาะบ้านนำ้หลุกเก่าเมืองพง เอิงตาขี้เหล็กข่อย อ่านี่เป็นประเวณีที่ยึดถือกันมาอย่างหึงยาวนานเนาะประเวณีอันมีชื่อว่าตักบาตรเทโวโลหนะครับ อ่ากำนี้ภิกขุสังฆาเขาเจ้ากำลังให้ไหว้พระเจ้าพระธรรมแล้วก็เตรียมตัวออกไป บิณฑบาตครับ
เออตัวเผียวอัน อุปสงค์แนนเจ็บม้อยเกิน
ที่ใส่ที่นี่แหละที่อยู่ที่นี่แหละใส่แหละใส่บาตรอ่ะ
เอออยู่ที่นี่
ที่นี่จอมอนเปิ้นเอามือนั่งถาเปิ้นไว้ก็ได้นี่เนาะเพราะว่าอยู่หน้าวิหารน่ะ
จอมพระเจ้ากันเนาะ
สอมพระเจ้าอ่อนแหละ เอาเอาว่าจอมพระเจ้าอ่อนนะฮะ
จอมแล้ว
เอาอันนี้จอมสัพพัญญูพระพุทธเจ้าอันตั้งเปิ้นเนาะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยหอบบาตรไว้ทาแล้ว
มาตอนสามารถที่ท้องกันเหมือนนี้
จอมพระเจ้าอ่อนเกิน
อันนี้ต้องไปลอย ตอนสามเลยเลยท้อง
นี่อันนี้กำลังมาย้ายกันไปถาตุปีเข้ามา ตักบาตรกะถาใส่บาตรกะ
เออถ่ายใส่บาตร
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
ต้นนักขอโยกันนะ
ปีวันนี้มาเห็นสังอ่ะ
มาใส่บาตร
อ๋อวันออกวาสาเนาะตักบาตรเทโวตักบาตรเทโว
เทโวเทโว
อืมอันนี้เป็นกำไตลือเขาเตะๆเนาะภาษาไตลือเตะๆโรคนเฒ่าย้ายกันอยู่นี่
ตักบาตรเทโว
โอ้โลอ่อนก็มา โลอ่อนหน่อยก็มาเจอกันมาใส่บาตร
ก็ปอกบัตรไป ไปกินตัวเดียวสัมพอนี่ซื้อปอก
รอใส่บาตรพระเปีย
อ๋อรถใส่บาตรพระปี
<laughs> พระปีเขายังมาเลยกำลังไหวพระเจ้าอยู่เนี่ย
อ้าว ขายยังหนางามนิดนึงว่ะ
มาถ่าใส่บาตรพระปีก็
เออมาถ่าสะบัดพระปีเนี่ยยก
ผมว่าปอเขากำลังสุดพระเจ้าอยู่นะกำก็มานะกำได้ออกมา ไหนล่ะเตรียมสังมาใส่บาตรนะเขาอ่ะโอ้ข้าวต้มข้าวนมแล้วก็เงินมีเงินด้วยนี่เงินผมมี นางขาเกินกำก็ออกมา อ่านี่ก็โจกันมาใส่บาตรเนาะ อ่านี่เป็นประเพณีการตักบาตรเทโวออกพรรษาของพี่น้องชาวไทลื้อบ้านเฮาเนาะ มาใส่บาตรแล้ววันเนี้ย พอเลี้ยงอองค่ำก็มาใส่บาตรกันเนาะฮะ โอ้ลูกยิงมันก็มาใส่ <laughs> สาธุสาธุ เป็นมึงก็เป็นโคโยมา <laughs> โคโยมเถ่าในบ้านซะเนี่ยบ้า <laughs> อ่านี่เป็น อ่าการตักบาตรเทโวเนาะ ที่ถนนใหญ่ของหมู่บ้านมันนำลูกเก่าเมืองพง ตึงหนุ่มตึงเฒ่าตึงหน่อยตึงใหญ่ ตึงยิงตึงใจโจกันมา ใส่บาตรเนาะในวันในวันออกวาสาตักบาตรเทโว ก็เฮ็ดกันมาประจำกูปีนะตั้งแต่เมื่อไหนมาตั้งแต่เมื่อโจคนเฒ่าคนแก่มา เป็นประเพณีอันยึดถือมาอย่างยาวนานของพี่น้องชาวไทลื้อที่นี่ค่อย โอ้ที่นี่คือเขินเหลือเกินคุณพินเที่ยวฮะ มาใส่บาตรแล้วโจกันมาใส่บาตรแล้ว
ใส่บาตรได้กัน
ใจก็เตรียมใส่บาปอกะ
เอ้ยกันจ้ะ
<laughs> โอ้ไอ้หลานมันได้ใส่เตอ ปีนี้ใส่ตั้งหนาพอน้ำตั้งเราเนี่ย โจกันมาใส่บาตรนะ โจกันมาใส่บาตรกันวันนี้ <laughs> นี่นี่หมูวัยรุ่นหมูวัยรุ่นอยู่ตั้งนี่โจกันมาใส่บาตรนะ
ไปไปเดี๋ยวมึงมาจะได้เป็น
อืมครับครับ โอ้ใส่บาตรปีนี้คึกคักเป็นพิเศษ คึกคักเป็นพิเศษ เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันสวยงามอันดีงาม อ๋อของพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะ ว่าไผอยู่ที่ไหนบ้านไหนเมืองไหนก็วันนี้เป็นวันตักบาตรเทโว ใจใส่แล้วแหละใจ
ได้แล้วนะ
โอ้สาธุสาธุ
ได้แล้ว
<laughs> โอ้เกิดพอปีหน่อยเขาเนาะ พอปีคำจันทร์ในสุดท้ายเพิ่นน่ะกะเด้อเนาะ โอ้ พอปีคำจันทร์สุดท้ายเพิ่นบ้า ปีนี้ใส่บาตรคือขืนเป็นพิเศษเลยกูปี เอ๊ะเขามาใส่บาตรนะ
อ้าวใส่มา
<laughs> โอ้สาวก็มาใส่บาตรนี่สาว กำลังออกมาถึงในวิหารแล้วเนาะโจกันเอาศีลเอาป้อนหลังจากตักบาตรเทโวแล้วก็ทำพิธีในการต้าน โอ้ปีนี้คึกคืนเป็นพิเศษ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
มันเฮ็ดอัพแปลกอะไรแล้วเนี่ย
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ ทุติยัมปิมายัมพันเตติสาราเนนะสาธิงปัญจตสามานาคตังปัญจสีรังยาจามะตติยัมปิมายัมพันเตติสาราเนนะสาธิงปัญจตสามานาคตังปัญจสีรังยาจามะปัญจสีรังเตทาโนพันเตอนุกัมปังอุปาตายะอารัธนังกาโลมาสาธุโอกาสา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสร
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ณังกามนังอิติตัง
อามพันติ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยา
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อาทินาทานา
ปัจจโต
มโนกัมมังสันติจาสันติจาอาทิตาโตสังอนากาตาโตสังปัญจุปันนาโตสังยังยังโตสังนานาโตสังพุทธาโตสังธัมมาโตสังสังฆาโตสังขามาทโนพันเต
ตัวเอนะอุปสโกปัสสิกาสุมาสัจจการวะตเนนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังกายกัมมังวจีกัมมัง มโนกัมมังสันติจาสันติจาติตาตุสังปัจจุปนาตุสังนานาตุสังสัพพังตุสังขมันตุโน วิวาสันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธา นิโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุสาธุสาธุ ขอยินดีพี่น้องทั้งหลายที่เจอกันต้องคลิปนี้แพ้วจบ ขออยู่ดีกินหวานกูก่อกูกุนขอให้สวัสดีขอให้สวัสดีครับ